เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันเอกบัณฑิต ศรีแก้วอ้ม ผู้บังคับกองพันฐานปืนใหญ่ที่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด กรมฐานปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด จัดกิจกรรม อาร์มี่ปันสุข โดยได้นำเครื่องอุปโภคบริโภค อาหารแห้ง และพืชผลผลิตทางการเกษตร จากแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ ของกองพันฐานปืนใหญ่ที่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด กรมฐานปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ออกแจกจ่ายให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา บริเวณช่องทางหก ริมถนนสายพหลโยธิน ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีพี่น้องประชาชนมาขอรับพืชผลผลิตทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก และหมดลงในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด กรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด จะนำผลสำเร็จนี้มาต่อยอดในการจัดกิจกรรมอาร์มี่ปันสุขในครั้งต่อไป
ไข่เค็มได้พี่ ไปเลยครับรับเลย ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับครับผิดมาเลยครับ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่